และช่วงนี้เขาประกาศแบบเป็นทางการนะฮะ รัฐบาลประกาศแล้วนะครับ ประกาศปิดกรุงเทพ แต่อย่างไรนะครับเห็นใจกันด้วยนะครับ ปิดกรุงเทพแล้วอย่าลืมปิดกรุงศรี ปิดไทยพาณิชย์ ปิดกสิกร ให้ด้วยนะจ๊ะ <laughs> เขาบอกว่าชีวิตนี้ถ้าไม่ติดโควิดตายซะก่อนก็ต้องสู้กันไปนะจ๊ะ สู้นะจ๊ะ สู้นะจ๊ะอย่าท้ออย่าถอยนะจ๊ะ ยังไงก็ไม่น่ากลัวนะ ยังไงก็ไม่น่ากลัว นะเห็นใจกันหน่อยนะ เออขอเวลากันหน่อยดิ ในเรื่องของการทำงานนะเข้าใจนะ